หนึ่งสอง
นี่ครับมื้อนี้
ครับ
สิได้ซิมต้มเลือดหมูครับ
ครับครับผม
ของร้านที่มาเปิดใหม่อยู่
สามชัยหน้าเซเว่นสามชัย
สามชัยเฮาครับอำเภอสามหน้าเซเว่นครับ
อืม
แต่อันนี้พออุดมกะเป็นร้านอยู่หน้าบ้านนายออนทัวร์ครับร้านในบัตรแต่มื้อนี้บ่ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ครับ
แล้วก็มีสายซีต่อไปหั่นแล้วก็ต่อไปก็คือร้านโจ๊กครับผม
อย่าบังอย่าบัง
ร้านโจ๊ก นี่ครับคือพี่คอกเพิ่นเอามาให้ชิมครับ
อุ้ย
ต้มเลือดหมู ผู้ใดมาถ่ายรูปอยู่นี่
ไทย
น้องแอร์คนสวยแล้วก็น้องส้มโอ
มีแต่ผักเสริม
โอเค เดี๋ยวซิมเบิ่งน้ำซุปมันก่อนนะครับเนาะ
ครับผมที่บ่น้ำซุปยังปึกยังปรุงครับ
อ๋อนี่ครับคือกระดูกเล้งครับที่เขาจะมาต้มน้ำซุปต้องใส่กระดูกแบบนี้
อืม ครับผม ครับผม
แต่เพิ่นว่าคันดึกๆมันสิเบิดครับเพราะว่าเพิ่นสิตักให้ลูกค้าเรื่อยๆแต่ละชิ้น
อืม
ต้องดูกสันหลังอย่างเดียว
มันเป็นดูกสันหลังบ่ครับเล้งนี่
แม่นครับ
โอ้นี่เนื้อหมูเป็นชิ้นเลยครับ
ครับ
ครับผม
ผักนี่เลยครับนี่
เป็นสลัดครับ
ขึ้นฉ่ายนี่ผมว่านี่
แล้วก็มีขึ้นฉ่ายตั้งโอนี่นะครับ
ตั้งโอเนาะครับเนาะเขาเอิ้นตั้ง
ครับกระเทียมเจียว
มันมีหยังในครับต้มเลือดหมูหลักๆมันนี่
มี ใส่แล้วก็มีตับ
ตับนี่ครับเห็นแล้วครับตับ
แล้วก็หมูเด้งแล้วก็หมูนุ่ม มีเลือดหมู
หมูเด้งหมูนุ่มนี่ครับเห็นแล้วครับหมูเด้ง
ครับ
อืมครับ
อันนี้หมูนุ่ม
ครับ
นี่ครับหัวไชเท้า
ครับ
โอ้มีสลัดอีหลีครับนี่ผักสลัด
ครับ
แล้วก็ตั้งโอแล้วก็โอ้เห็ดหอม
อืม
เห็ดหอมมื้อนี
เนี่ยครับต้มเลือดหมูอำเภอ้สามไส้ก็มีอ่ะเด้อครับโอ้ใส่ก็มี
ใส่เห็ดหอมพร้อม
ครับ
ใส่อ่อนใส่ตัน
ครับโอ้โห ขายเท่าไหร่ครับต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู อยู่ที่35 บาทครับ
35โจ๊กนะครับ
โจ๊ก ธรรมดา30ครับ
ครับพิเศษ
ถ้าใส่ไข่ลวกนี่
ใส่ไข่ 35
35ไข่เค็มไข่เยี่ยวม้า40ครับ
เอามีไข่เค็มไข่เยี่ยวมาอีก
แม่นครับมี3อย่างครับไข่นี่
อยู่หน้าเซเว่นครับอยู่หน้าเซเว่นร้านไอร้อย
ครับ
บ่เชื่อไปเบิ่งใน
ครับ
YouTube เด้อเพิ่นว่า
แล้วก็อันนี้เป็นก้อยงัวครับก้อยงัวของลุงอุดมครับผมก้อยซัวกันกับนายอันทั่วกินมื้อนี้
ใส่ลาบเฮ็ดเองเด้อโดนก้อยอันนั้นเฮ็ดเอง
ครับผม ครับเป็นเอง
บอก แล้วก็อันนี้เป็น
นี่สุด
อูครับ
อู
อูเพียครับ
อูเพีย
อูเพีย
อูนักร้องครับ
ครับ อูเพีย
สุดยอดครับเดี๋ยว
อันนี้ไว้กินลาบกับลาบไหมนะลุงนี่
ขอซิมน้ำซุปก่อนขอซิมน้ำซุปก่อน
ลุง
ครับผม
อันนี้กินกับลาบไหมแล้วนี่
ไอ้ยัง
มะเขือ
มะเขือ
ครับ
ในการโอ้ย
น้ำซุป มาน้ำกันเหมือนครับ3 ล้านตัวนี้
เล็กหน่อยเนาะ
บ่แพ้น้ำซุปไส้ซีบ่แพ้ น้ำซุปลุงเราเลยอันเดียวกันเลยตัวนี้
ครับ
เพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเทือน
รสชาติมันสิแตกต่างกันอยู่
มันสิออก หวานๆหอมๆกลมกล่อม
ครับ
ครับ
มันสิออก
แตกต่างกันอยู่บ่ครับ
แตกต่างอยู่เพราะว่ามันคนละ
มาอาจารย์
มันสิมีกลิ่นขิงบ่ครับนี่
สูตร
มีบ่
ครับ
บ่อันนี้สิเป็นตั้งโอเพราะว่า
นี่ครับเรื่อง
โอ้มันมีตั้งโอ
ของชายสีนี่สิเป็น
ครับครับอาจารย์ครับ
ต้นหอมผักชี
แต่ก็สิมีพวกกิน ผักกวางตุ้งเนาะเวลาเขาเจ้าใส่ถั่วงอก
แม่นครับ แม่นครับ
ก๋วยเตี๋ยวแต่ซุมนี่บ่มีถั่วงอกครับ
บ่มีถั่วงอกมีเป็นถ้าบ่เป็นตำลึงก็เป็นสลัด
ครับ
อู้ตำลึง
ครับ
สองอย่าง
เนาะครับผมว่าจั่งสิเด็ด
แม่น
โอ้อันยังคนนั้นมาบอกกับมึง
จำเรื่องว่า
<laughs> เดี๋ยวลองซิมต้มเลือดหมูครับ
ช่วงที่ว่า สลัดมันขาดตลาด
เขาคือเอิ้นต้มเลือดหมูพี่
ครับผม
ก็บ่ฮู้คือกัน
เลือดหมูเนาะ
เขาแฟนไส้เขาออกมาครับ
อันอื่นหลายกว่าหมูนะเนี่ยผู้เห็นบ่มีหมูนุ่มเครื่องในหมูเอเล่
ครับผม
คือว่า
เลยตับก็มี
ของที่มีอยู่ในร้านนี่ใส่ครบ
สวย
เห็ดหอม
มันขาดอย่างเดียวลูกชิ้นลูกชิ้นบ่มี
ครับ
มีแต่หมูเด้ง
นี่ครับหมูนุ่ม โอ้หมูเด้งครับอันนี้หมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมันขาดลูกชิ้นอย่างเดียว
แต่เลือดหมูบอกเลยว่าบ่แพงกว่าหมูครับแต่ว่ามันไปซื้อต้มเลือดหมูได้นะครับ
อันนี้มันขาดลูกชิ้น ครับ
อันนี้เลือดหมูแท้ๆมื้อนี้เมียขี่รถมอไซค์ไปซื้ออยู่คำม่วง
เปรี้ยว
ไปผู้เดียว
แซ่บมากครับผม
เห็นพี่เอด้วย
ปาดโซ่คือใจแต่อีหลาซะดอก
เดี๋ยวขอปรุงจักหน่อยครับสูตร Luk Esan
ครับผม ถูกนะครับฟังเลยอันนี้น้ำส้มน้ำปลา
ครับ น้ำตาลเราจะมีหมดจักหน่อยครับ
ครับผมเอา
เอด้วยแล้ว
มันเอาผมเอาใส่ไว้นี่ว่าก
ครับผม
อาจจะบี้ก็เป็นไรครับ
น้ำส้มนี่ที่จริงมันต้องเป็นน้ำส้มขาวอันนี้มันน้ำส้มก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ครับผม
ครับผม
ของผมนี่เป็นน้ำส้มสี
เอ้ยเห็นแต่พอน้อง
โอ
ขาวเลย
อันนี้น้ำส้มมัน
ใส่พริก้
อืม
นี่
แต่ว่าร้าน
ของ
พอเนาะ
ลุงโอเคครับงามงาม
ครับ
ลุงเดี๋ยวสิมาซิมให้มื้อหน้าครับ
ครับผม
ครับร้านโจ๊กนี่ก็เดี๋ยวจะไป นั่งให้ครับมื้อนี้คือกินเหล้านำกันก็เลย
มันเละ
อืม
ได้สัมผัสกันครับเลยมา
ลองก่อนลองก่อนแล้วก็กันว่านี่
ครับ พี่เราใจดีเอามาให้ซิมก่อน
ครับ
ตักต้มเลือดหมูมาให้ซิมครับ
โอ้ เอามันคือทานผัก
แต่บ่คือหมูผมปรุงจัด
มื้อหน้า
เร็ว
ผมก็จะให้ซิมคือกัน
ผมว่า มักรสจัด
ครับ
ต้มเลือดหมูต้องเอา
ยาฝ่าคน
น้องแอร์ถ่ายรูปให้ครับเดี๋ยวนี้
รสจัดแน่หน่อย
ครับผม
นี่ช่างภาพสองคนครับเดี๋ยวนี้
อันนี้ว่าได้
เลขา
เอาดิขาถ่ายภาพให้ครับโอเค
นี่
โอ้สวยสวยแอร์ซิมครับให้น้องแอร์ซิมเบิ้งพอหนูปรุงแล้ว
เออ ก็ถ้าว่ากินเผ็ดบ่ได้ก็กินเผ็ดได้บ่ได้ก็แปลว่าบ่ได้ล่ะเออมันเผ็ดเพิ่
นี่ครับหมูเด้ง
แอน
นใส่เครื่องปรุงแล้ว
ไม่ได้ฮีได้เผ็ด
แซ่บบ่
ไปตำหูเผ็ดได้กิน
เปรี้ยวหวานไหม
โคตรเผ็ด
โอ้แซ่บบ่ประเทศนี้ความแซ่บแซ่บบ่
บ่เผ็ด
แบบ
เออน้องสมโอชิมไหม ให้ชิมเร็วๆเออชิมน้ำกันเร็ว นี่ครับมีพรีเซนเตอร์หน่อยครับ
นี่ซ้อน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 เผ็ดอีละ
นั่นล่ะเอาหมูเด้งละแซ่บ
นี่ซ้อนซ้อนมีอยู่
กินน้ำกันนะครับผมเป็นยังครับ
ซ้อนซ้อนซ้อนดูหลายกินกินทำไง
ลุงเล่นใส่พริกสองส่วนเต็ม
ให้เบิ่งอายบ่ใส่ โอ้ยอีหลานั่นกินบ่ได้ติมันเผ็ดเนาะ
เนี่ยชิมยังไงบ่หันหน้าใส่เจ้า
น้ำซุปแซ่บ
ให้เป็นอยู่ตินี่เหรอ
แซ่บบ่ที่น้องแอร์ติดใจเอากิน
มันคือไห้วะ
เอ
กินกินก่อน้
ยให้เป็นไหม
โอ้ย
เฮ้ยออแกนมาแล้ว
เอาแกได้ยิ้มมายิ้มใส่ละยิ้มใส่
เอื้อนออแกนจะมาซิมด้วยไหมนั่น แซ่บบ่
ไอ้กินก๋วยเตี๋ยวโรงเรียนใส่พริกหมูสองสอง
ให้ใบหมอนมาดูดิ
โอ้ เก่งแต่ว่าหาคนนู้นอยู่ซิมได้ประเทศนี้
เดี๋ยวให้ใบหมอนมาดูดิ
หาแกกิน
กินคำใหญ่ๆอร่อยจังเลย
เออ ต้มเลือดหมูเขาก็กินเลือด นะเห็นบ่น้องสมเอว่าแซ่บ
ครับผม
ฮะสมเออย่างวะ
สมโอ
เดี๋ยวให้ใบหมอนมางวดหน้าให้ใบหมอนมาดีกว่า ใบหมอนมาเดี๋ยวหยอกกันเลย
นี่ครับต้มเลือดหมู
กินด้วย
เอาซ้อนมาเอาซ้อนมา
เล่นกับ
นี่
กันก็ได้
กินด้วย
ครับเดี๋ยวขอ
เล่น
กินด้วย
ซิมมึงครับ
ด้วยกัน
กินด้วยโอ้แซ่บ
หมูนุ่มครับวันนี้ เพราะว่าเพิ่นร้านโจ๊กมันต้องมีต้มเลือดหมูครับ
ถ้าเราเผ็ดปะ
อืม
ถ้าเรามากินเผ็ด
แซ่บมาก แซ่บมากบอกเลยว่าสุดยอดครับ แซ่บเลยครับ
หมูนุ่มนุ่มไม่ดี
โอ้ย นั่งนั่ง
นุ่ม
นุ่มแล้วก็มีรสนัวๆนิดนึงคือว่าหมูก็หมักมาเรียบร้อย
ครับ ครับ
สั่งจากบริษัทโดยตรง
บอกยังไงไปร้านไหนผมก็บ่เสียใจครับ
สุดยอดเลยครับ
คือกัน สำร้านเดียวกันนี่เขา
มาสามร้านนี่มาจากบ้านเดียวกันครับ
ครับ
ฮักกันแพงกันพร้อม
ราคาติดกันราคาติดกันเลย
ครับผมแต่ร้านไอ
อร่อยอร่อย
พีวีร้านไซซีที่ให้ผมชิมรอบนั้นเพิ่นกลับแล้วครับ
ใส่พริกอีกดิ
พอแล้วเดี๋ยวมันจะเผ็ด กินก่อนมันแซ่บแล้วอร่อยแล้วน้องสม
ยำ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 
เอากินกินกิน
แซ่บอยู่กับคนปรุง
อีหยังเนี่ย
อันนั้นก้อยมึงแกจะไปกินเผ็ด
ก้อยด้วยน่ะเนื้อดิบด้วยน่ะ
ก้อยเนี่ยดิบอันนั้นเนี่ยสุก
กินอัน
ร้านกินเส้นทางมันสุกก่อนนะ
ของสุกนี่
ของสุกกินเลยเลยกินได้เลยลูกละ
อันนี้อูเพียนะน้องแอ
หมูเพีย
หมูเปีย
ขมอำลำ
โอ้ย
เอากินแซ่บวะที่นี่
ขมเพียบาง
บ่ขม
บ่ขม
บ่
<laughs>
คม
โอเคครับโอเค
โอ้เก่งเรียงไง
นี่ครับอันนี้ ก้อยร้อยเลือดครับนิดนึงแล้วก็อันนี้อูเพีย
บ่ขม
เป็นเนื้อประเภทเนื้องัวครับ เขาอุดมเราสีเพิ่ม ลองขายเบิ่งมันบ่ครับ
ครับ
ครับผม
กันว่าไปคัน
ธรรมดาเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์มีผักแบบหลากหลายเลยล่ะแพ็คผักอย่างงามนี่ครับ
ครับ พริก
อัน
กะปิครับ
นี้พอใส่พริก
ครับผม
มีพริกมีกะปิมี
หลายเลยวะ
บ่หลายอันนี้เอา
ผัก กินให้อิ่มเลยครับกินให้อิ่มเลย
ชิมกันไปเรื่อยๆแล้ว แซ่บบ่ทีนี้
ไอ้ไม่เห็นขมเลยอ่ะ
บ่ขมบ่
อันนี้เดี๋ยวผมสิสด ร้อยเลือดเบิ่งครับ
คำยังไงอุ้ย
นี่นะครับ
โอ้ กินได้
น้องแอร์กินได้บ่นี่
บ่กล้า
บ่กล้า
<laughs>
กล้าอยู่แต่ว่านะ
อืม
กล้าเยอะ กินเลยลากินเข้าไปล่ะ กินเข้าไปเนี่ย
เอาเข้ามา
ผมอำลำบีแท้ครับ
ข้าวเหนียว
เข้ามา
ผม <laughs> ผมแซ่บ
ครับ แต่ว่ามันขาดจานนึงขาดบักพริก
กับเขือครับ
ขาดแก้วขาดแก้ว
กินพริกว่า
พริกมันต้องเป็นพริกขั่ว ทำไม
ขอใหม่นะครับเนาะ
มันก็หอมข้าวคั่วมัน
ไอ้ผมบอกว่ามันหอมอยู่
ชิมนิดเดียว
นะเสียชื่อ
ชิมเลย
ซีมมึงเอาซีมมึง
ชิมเมืองชิมเมืองชิมคนชิมเนาะ
นี่อย่างวะ
ครับบอ ขม
ว่าขม
ไม่ขมป่ะ
นั่นบ่ผมไม่ได้
โง่จิตใจครับเมนูนี่มาคักเลยนี่
ครับครับกันพ่อนี่ก็จะเฮ็ด
เปิดขายเลยครับสบายเลย
ครับ ครับผม
คิดว่า
รับประกันครับเนี่ย
ครับ
แถวนี้น่าที่บ่แซ่บเท่านี้ล่ะ
แมนครับ
แค่นี้อาจจะบ่แซ่บต่อ
มาทาน
อุ้ยน้ำอร่อยมากเลย
นี่
เออ
ใครปรุงวะ
ประเภทก้อยงัวนี่
เจ้าของเขาเลยเนื้อดีครับ
ครับ
หาเขาเป็นเนื้อดีมาเห็ดมันกับแซ่บ
คุณผู้
แต่มันสด
แนะนำซื้อเนี่ย
ว่ะแม่นทั่ว
ผม
เคียงหูจัก
ว่ะ
ถามผู้แนะนำสิเนี่ย
เคียง เคียงงัว
เสียงงอแน่นอน
น้องโอแซ่บบ่ที่นี่ต้มเลือดหมู
สดๆใหม่ๆ
เดี๋ยวเตรียมมันนี้นะครับ
บอกกันมีก็จะกันนี่ก็จะเปิด ขึ้นว่ากันจะเปิด
นี่ครับอูเพีย
มีหูเปีย
หมูเพียนี่แห้งหนัก
มีต้ม
แซ่บ ขมอำลำ
ใส่ผักอีกอย่างนะครับนี่แนะนำไหมนะครับพ่อ
อร่อยอร่อย
ผัก
ครับ
มี
โหระพา
บัวลพาครับ
โหระพา
โอ้โหระ
พริกหน่วยครับ
พริกหน่วย
พริกหน่วย
พริกหน่วยครับ
พริกหน่วยกับโหระพา
ขิงไอ้ข่าตะไคร้
บ่ขม
ข่าตะไคร้ครับ มีข่ามีตะไคร้ครับ
เพี้ยผมเนาะ
เอ๊ะคือบ่ขม
มีข่ามีตะไคร้ครับ
แซ่บครับ
ผมแซ่บอยู่
ผมแซ่บ
มันบ่แม่นขมคือบีหมูเนาะ
ว่าเต้บนเพิ่นมาซีมันเพิ่นยังว่าบีแท้แล้วบีแท้
แต่ว่าบี
อืม
เพียเขาแน่นอน
แซ่บครับ
แม่น
ไม่ได้
เคี่ยดี
เพีย
อูเพี้ย
แต่ว่าของไม่ได้เขาบอกของก็มาเขาบอกของก็มาขายเนาะ
แม่น
สุดยอดครับอูเพี้ยครับ
เดี๋ยวกันเนี่ยจะดูเครื่องเขาเห็นมือเนาะ
แซ่บ
แต่ไม่รู้ถึงเด็ดกว่าครับแซ่บเลย
โอ้ย เขาเอามาสุดเลยเนาะ มื่อนั้นเห็นพิสูจน์มื่อนั้นเมื่อ
ร้อยเลือด
อันนี้ขมกว่านี่
เขามาเมื่อเห็นพิสูจน์ ลุงก็เมาเนาะโอ้ยเห็นจะไหนวะ
ไอ้วีนะ
มันเอาเดือดร้อยพอแห้ง
แซ่บมากครับผมนี่สุดยอดเลยเมนู
ไอ้วีมัน
ครับ
ยอมรับเลย
เอาเลือดใส่บุกลายเต็มหมอเนี่ยเอา
ติดแถว
ต้มเลือดหมูนี่แห้งบอกเลยว่านี่เด็กๆยังกินได้เลยนี่
หนึ่ง
แซ่บมาก
ครับ
ขอบคุณครับผม ครับเราก็แชร์กันครับผม มีความสุข
มัน
นี่แหละครับมาอยู่
ผมว่าหักกัน
เขตเดียวกันแล้วฮักกันไว้แพ้กันไว้หูจักกันไว้ดีมากเลยครับลุงนี่ครับลุงอุดมอยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะอยู่ร้อยเอ็ดเบิดเนาะครับมาตั้งร้าน
นะครับ ครับผม หักกันแพ้กัน ครับผม อำเภอปทุมราชครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ตัวเปล่าเขาเดียวเนี่ยเสียรบอะแท่งมั่งไงเนาะ
นี่ครับเดี๋ยวสิลอง กระดูกน้ำซุป
มีแต่แบ่งพันเนาะว่างเนาะ
ร้านโจ๊กสามชัยครับมื้อนี้สิโฆษณาให้ โจ๊กหนาเซเว่นอำเภอสามชัยด้วยครับเด้อมื้อนี้ นี่ครับไอ้เราให้มาชิมแต่ปรุงแบบสูตร Luk Esan ครับเข้มข้นจักหน่อย น้องแอกับน้องอัน ลูกเจ้าของร้านเนื้อย่างสามชัยซิมแล้วครับแซ่บมากน้องเขาว่า ถึกใจเบิดเด็กน้อยก็เลย
เดี๋ยวดอกอาชีพแล้วว่าคักเอาก็กินอ้างก่อนว่าเอากินอ้างกินด้วย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอากินอ้าง
น้องแอลอ๋อ เดี๋ยวผมขอหัวไชเท้าก่อน
อืม
นี่ครับ แซ่บมากบอกเลยว่าสุดยอด
ช้อนหาย ช้อนหาย
มาอีกแล้วครับนี่พรีเซนเตอร์น้อยผม
แซ่บ
อืม
ช้อนแล้ว
ดูดเลย
อะไรอ่ะ ดูด
ใส่เป็นลำเลย บ่เหนียวมันบ่เหนียว
ไม่
ไก่ต้มเปื่อยเรียบร้อย
ต้มเปื่อยอีหลีครับมันเปื่อยทุกอย่างเลยผม
เพราะว่าใส่โจ๊กมันหยาบบ่ได้แบบว่า
อยาก ครับ
เพราะว่ามันใส่นี่ต้องใส่โจ๊กความ
โจ๊กนี่มีแฟรนไชส์ป่ะพี่ถามเนี่ย
เว็บไซต์เขาเนี่ย
โตเดียวกันเลยแฟรนไชส์ของเขาเลย
แฟรนไชส์ของ
เว็บไซต์ของ
ใช่ซีเลยครับ
ไทยชีคือกันบ่ครับโจ๊กนี่
ซาซีของซาซีกันครับ
แม่น เขาโจ๊กคือว่าแม่นอีหยังนี่
เห็นบ่จังว่าผมซิมน้ำซุปแล้วว่ามันคล้ายๆกันแต่ว่ามันสิลื่นกันนิดเดียวนึงคล้าย
ก็
แม่น
กันมากเลย
มันก็ของซาซีครับของซาซีโจ๊ก
ครับ
ของใจซี
ของซาซี
ทั้งหมดเลย คือว่าแค่ผมซื้อแค่
แต่ปรุงแบบห้อง
ของสดนี่แค่ไข่
ครับ
เข้มไข่เยี่ยวม้าไข่สด แล้วก็แค่ผักแค่นั้นเอง ออกเป็นตั้งหู
โจ๊กเขาเลยเนื้อโจ๊ก
โจ๊ก ของบริษัทครับ
เขาไม่ได้บดเขาเองบ่นี่
เขาโจ๊ก บ่ของบริษัท
ของบริษัท
เป็นถุงมาเลย แม้กระทั่งข้าวหุงข้าวเปล่านี่
แล้วของลุงอุดมนี่ครับบ่ธรรมดาครับกับเขาเดี๋ยวสิมาชิมให้
ครับมืออื่นครับมืออื่น
นึกว่าเป็นบ่มาเฮ็ดเองครับโจ๊ก
บ่ผมบ่ได้เฮ็ดเองคือว่าเฮามาแค่มาปรุง
แสดงว่าเขาก็รับบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็เฮ็ดข้าวหมูแดงได้ตัวนี้ครับนี่
ได้เฮ็ดได้
อันนี้ก็ว่าส่งเสริมว่าให้ร้านนี่ คันไปบ่รอดจะเอาโจ๊กมาลง
อื
คือว่าโจ๊กมาลง
ม สุดยอด
หน้าผมเศร้าไว้เนี่ย
ไทยร้อยเอ็ดครับเก่งอีหลียอมรับเลยสุดยอด
ครับผม เอาโจ๊กลงครับ
เดี๋ยวชิมเล่งหมูครับเล่งหมู
คือว่าจะเอาโจ๊กมาลงไอ้โจ๊กลงนี่คือว่า
เล่งนี่คือกระดูกส่วนไหนครับพี่แนะนำนะ
สันหลังครับ
สันหลังเนาะครับเนาะ
ต้องเป็นสันหลังอย่างเดียว
อืมมันจังสินัว
แม่นครับ
ถ้าต้มน้ำโดนนี่กินได้เบิดดูกบ่ครับนี่
ดูกสันหลังนี่คือว่า มันจะมีดูกสันหลังที่ใหญ่
อืม
แล้วก็ สันหลังนี่คือว่าเป็นเนื้อที่ว่าเนื้อสันเลยที่ว่าติดกับกระดูกมัน
โอ้ครับ
จะเป็นเนื้อที่ดีเลย
ผมคือว่ากัน
สุดยอดเลย
ไอ้นาไว้นู่นนี่
ครับ
ลงเฟซนี่ผมสิเอาเพชรทรายตัวนี้
ส
เอาเพชรทรายตัวนี้น้ำหลานนี่ที่
วย
มาอีกแล้วครับพรีเซนเตอร์หน่อยผม
ไปลง เออ
บ่ได้กินจ้อย
เอาหน้า
ไม่ได้กินครับ
โอ้ย จิ้มอันนี้นะอูเพียนะ
มาแล้วครับหมูกระทะเฮา
<laughs>
กำลังชิมมันต้มเลือดหมูกันอยู่ครับ
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะไม่รู้จัก
อันนี้มีมักต้องครับมีมักต้องน้ำจิ้ม
หมดต้อง
แซ่บมาก
มากินก่อน
ติดแต่ต้มเลือดหมูครับเดี๋ยวนี้ อันน้องโอซิม เป็นไงอื่น
ถ้าหิวๆกับข้าวเปล่านี่ก็โอเคแล้ว
มาเลย
เครื่องในล้วนๆแซ่บมาก
เอาเป้าอันนี้
โอเคครับผม ว่าขายดีป่ะครับมื้อนี้
ขายดีอยู่ครับ
เต็มร้านเลยผมมาเต็มร้านเลย
มื้อนี้มื้อ แน่นอนเลยมื้อนี้
ลูกค้ายังมาหมดครับเห็นหน้าร้านอ๋อสุดยอด
เออดาราจุดารายังมีอยู่ด่าว่าจะ
ครับเพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเบิดเด้อ
มื้อนี้รู้สึกว่าสิโอ้ก็ทุกมื้อเลยมั้งลูกค้าเนาะ หมูกระทะ
แน่นอน
โอเคครับผมโอ้ยน้ำซุปคนสวยแซ่บเห็นบ่
ว่า
นี่มื้อนี้ละเอ็นเป็นลาตาตื่นพุ่น
เหลือแต่กระดูกแล้ว
บ่มื้อนี้อาจสิบ่โอดอกแต่ว่าคนหลาย
เนาะ มีคนหลาย
เนาะ
ต้องเจอ Luk Esan ครับ
เร็วเปิด
ครับกระดูกเล้ง
การจะปิดเร็วหลายปิด
เร่งนี่คือว่าโตนำเลย
กี่ไร่เที่ยงคืน
ครับตัวน้ำในน้ำซุป
ครับ โตนำเลย
รอลูกค้าเข้ามาเนาะ
แต่ละมื้อนี่น้ำซุปเฮาต้มใหม่ตลอดบ่ครับ
แม่นครับ
ต้มใหม่ตลอดเนาะ
ต้มไม่ตลอด
ตลอด บ่ของเก่า
บ่ มีเก็บ
บ่มีเก็บบ่มีเก็บไว้
ไม่เก็บนะครับเนาะ ถ้าเก็บไว้มันเป็นแบบใดครับ
ของเขา
บ่เคยเก็บจักเที่ย
คันแห้งเก็บให้แท้กว่านี้คันเก็บแท้กว่านี้
บ่ แม่นบ่ครับ
เออครับ
ลางมื้อก็อยากเก็บอยู่ดอกแต่ว่ามันนั่น พอกระเทินมันก็เหลือบ่หลายจังซี้แหม แล้วก็เฮาก็
แซ่บอีหลีครับ
เฮ็ดใหม่ก็บ่เสียหายหลายปานใด
ที่ไปบอกว่าพด
คือว่าเอาใหม่ดีกว่าเฮ็ดใหม่
ไปบอกกัน
แซ่บอีหลีครับเอาทุกหยดเลยล่ะ
เดี๋ยวว่าสิ ให้ร้านไป ดึกเลยดึก
สุดยอด
โกรวยหยุดไว้ก่อนว่าเดี๋ยวโจกลงเลยเอาโจกไปที่ไปดูลูกค้า
<laughs> แซ่บมากครับผม
บอกกันดึงลูกค้าว่าอะไรอยู่
ที่ได้ช่วยกันแก้ช่วยกันนั่นตัวเนาะบ่แม่น
แก้ไป
เดี๋ยวดูความ
ว่า
แก้ไปแล้ว
อร่อยน้องส้มโอ
ตึง
ก็จะว่าตึงกูก็บอกกันเลยมันขึ้นกูก็บอกกันเลย
กินกับข้าวเหนียวนะครับ ต้มเลือดหมูครับ หมดเลย
มันก็ออกเป็นเลยอันกูนั่น
<laughs> หมดเลยครับ ยังเหลืออีกอยู่นี่ใครจะมากินกับข้าวเหนียว
กูก็มีสมบัติอยู่หรอกแต่ว่ากูก็จะให้สู้ล่ะ
หาเร็วๆเอาน้องแอร์ตักเอานี่เนื้อ
ข่อยแฮ่ง บ่มักคน
กูก็ให้สู้หรอก
กินกับข้าวเหนียวนำ
ตาที่กันกับมีเนาะ
อันนี้เนาะ
มึงเอาไปจิล่ะ
เออ
กูให้หลาน
นี่นะครับต้ม
ขอหน่อย
กันไม่ได้หากูให้มัน
ร้านโจ๊กนะอำเภอสามชัยครับมาซิมได้ครับ
มึงก็ลูก หลานมึงก็
แซ่บมาก
จังซั่นน่ะมันก็เข้าใจเนาะ มันก็ได้รถกระบะมันกูซื้อให้มันก็ได้ซื้อรถกระบะ
อันนี้คือกระดูกที่เลือกออกจากนี่ครับ
มันได้ยากเลย
เล้ง
แอมแถมพอให้น้องกินแล้วมากิน
มันก็มีเนาะสมบัติก็มีแล้วแม่เขาผมนี่
โอเคครับ
นี่เนาะคุกกี้
น้องแอะแซ่บบ่ที่นี่น้องโอ๊คว่าแซ่บ
แล้วคัน เขาเป็นคนสวยเนาะ
ว่าสิ
เขาก็
ตามด้วยข้าวเด้อกินกับข้าว
ซื้ออยู่หรอก
ไม่เห็น
บอก
เออ
เอามือออกไหม
กันนี่ก็
กินเขาเออ
ลุงจะเอาให้ รถกระบะนี่บ่ได้ยากหรอกอัน
บ่อิ่มจักเทื่อ
บ่สภาพของเห็นคันของนภดบ่50,000เนาะ
คันแต่มื้อนี้เป็นวันเสาร์
ผ่อนเดือนละ 5,000เนาะ
กินแล้วบ่ต้องนอนเร็วก็ได้
บ่ซื้อ
ข้อยอยากได้รถอีซู
โอเค
อีถูกเขานะครับผมแล้วก็เอา
มีเมนูว่าที่แรกได้แต่ต้มเลือดหมูฟรีครับวันที่ได้โจ๊กฟรีพร้อมครับผม ต้องขอบคุณเจ้าของร้านโจ๊กสามชัยครับมื้อนี้
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพ่อ
บ่บริการ
อุดมครับแห่งร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
หน้าร้านนบัตรนี่ล่ะหน้าบ้านนายทัวร์ครับ
กูรวย ร้านแจ่มก็ได้แจ่มก็ได้กูรวยก็ได้
โหรวยกับแซมบวกกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี่ ตื่นเที่ยงนะมื้อนี้
เดี๋ยวเต้นยังเที่ยง
นี่ครับ นายทัวร์บ่ไหวนะหมูอยู่นี่บ่กินเหล้าแล้วนี่
มื้อนี้พักครับมื้อนี้
โอ้
มื้อนี้พักดอกกินยังเว้นแล้ว
เดี๋ยวขอชิมแบบ original เบิ่งก่อนนะครับโจ๊กมันสิแซ่บคืออ้ายแล้วว่าบ่ครับเพิ่นว่าโจ๊กเป็นของอัน
ที่มังกรครับ ที่มังกรจะว่าคันปรุงก็บ่คันหยังเลย
สั่งมาแล้วพี่
แม่นครับ
มันสิเป็นคือจั่ง
แฟนชายแฟนชาย
มันสิออกอันนี้นะ
แฟรนไชส์
แฟรนไชส์
เป็นหัวเข่าแล้วก็ปรุงมาเรียบร้อยบ่ครับเขามาต้ม
แม่น
บ่คัน
ซื่อ
ครับ
ปรุงครับบ่คันปรุง
ให้เราปรุงครับเนาะ
คือว่าคนมักรสจัดก็จั่งค่อยปรุงใหม่
บ่ได้ปรุงบ่ได้ปรุงที่มังกร
เอาแต่ปลายเขามา
แต่ว่ากินรสจืดก็โอเคอยู่
เอาแต่ปลายเขามานะ
มันพอดีแหละผมว่าคันทำคนมากิน
เออมัน
พอดีกินเลยครับ
ธรรมดาเนี่ยแซ่บเลย
พอดีบ่ต้องปรุงครับ
เรียกว่าในการนี่ดิ
อืม โอ้ยวันนี้ทำงานนะ
โอ้บำรุงไข่ครับนี่ บำรุงไข่
ทำงานแล้วนะครับ
บ่กินเหล้าย้อนหยังนี่มื้อนี้บ่ได้นอนเมียหลายมื้อแล้วครับ เอาโจ๊กแน่โจ๊กมันหอมอีหลี
บ่
มันคือมีรส
มันกระโจกพร้อมน้ำกัน
ต้องมีซอสใส่
เดี๋ยวขอเอาสีก่อนครับเอาสีก่อน
ซอสเครื่องปรุงอิหยัง
แซ่บอีหลีครับบอกเลยว่า
ว่าคือแปลงนั่นบัดนี้ บ่ว่าหยัง
แซ่บมากครับโจ๊กเพิ่น เดี๋ยวสิปรุงจักหน่อยเดี๋ยวอ้ายเราบอกว่าให้แนะนำเอาน้ำซุปอัน ของอันนี้ใส่จักหน่อยครับมันสิแซ่บ นี่ครับน้ำซุปของ ต้มเลือดหมูกับน้ำซุปร้านเพิ่นนะครับ อันนี้ครับมันสิเห็นบ่สิมีอัน หมูเด้งแล้วก็ตับแต่มันร้านเพิ่นปิดพอดีมันก็เลยขาดอันขิง กับต้นหอมครับ สดร้อนๆมาที่นี่สุดยอดอย่างได้มั้ย
มีแห้งเนี่ยมันหอนมีแห้งเนี่ย
ในการของกอบ่ใส่น้ำซุปลงไป
เดี๋ยวก็ต้องมีแห้งนะ
มาสิซนหอนคือเย็นเร็วตัว
ไม่หอน <laughs> อันนี้เดี๋ยว
นี่แหละครับโจ๊กแต่ว่าขาดขิงครับขิง
เตะปากก็เฒ่าเนี่ยคือเย็นเดี๋ยวเนี่ยเตะปากก็เฒ่า <laughs> สิว่า
นี่แหละครับโจ๊กสามชัยเขาก็มีกินนะครับบ่ต้องไปไกลครับซุมื้อนี้บ่ต้องเข้าสามหมอ นี่ยังร้อนๆเห็นบ่อายยังออกอยู่ อย่าว่าบ่ร้อนครับร้อนมาก บ่ต้องปรุงนะครับของดีเลย
ลุงกินให้เขา
งั้นครับเอาโซน้ำก่อนครับ
โกผมกินเลยเด้
จะกินตอนไหน
ครับอีหลีครับผม
ผมกินแล้ว
โจกก็มีเอกลักษณ์อีหลีครับ
ไม่อยากว่าไงเจ้าหมูเจ้ากินตอนนั้นนี่
มันสิบ่คือต้มเขา
ว่าไงหมูเจ้ากิน
เมื่อคืนก็วางเสียแต่บ่มีทอดไข่ที่เมื่อคืน
เลยมันเป็น โจกก็คือโจกแหละครับ
<laughs> ท้องห้องออกเลยเมื่อคืนนี่
มี
ต้มข้าวต้มก็อีกอย่างหนึ่ง
แม่นครับโจ๊กก็อีกอย่างหนึ่งอีหลีครับ
ข้าวต้มก็มี
แต่เขาเฮ็ดมาจากหยังครับแนะนำผมแหน่เจ้าของร้าน
อันนี้เป็นปลายเขาเลยครับ
ปลายเขา แต่ผสมพวกผงเครื่องปรุงเขานิดนึงแม่นบ่ครับเขาส่งมาให้เรานี่
มันเป็นผงซุปอีกต่างหาก คือว่าเขาเนี่ยคือว่าปลายเขาล้วนๆเลยแล้วก็มันจะมีผงซุปคือว่าต้ม
ไปเขา หักครึ่ง
ให้ได้กันได้ดี
เดี๋ยวไปเขาหักครึ่ง
แสดงว่าคุณค่าทางอาหารมันหลายตัวนี้ครับ
ครับผม
แม่นครับคือว่าปลายเขาล้วนๆเลย
เดี๋ยว Luk Esan ขอปรุงจักหน่อยนะครับเด้อ
ครับปรุงเลยครับ
ก็มักรสจัดก็ใส่พริกคือว่าใส่
มัก
ใส่น้ำส้ม
น้ำส้ม
กับ
ผมขอ
ใส่พริกป่นก็ได้
ครับ
แล้วแต่
น้ำปลา
ใบนิดนึง
ปน
ครับ
โอ้ต้นหอมของท่านหั่นเอาพอดีต้นหอมไม่มีด้วยนะต้นหอมมันทิศ
เพราะว่า
กับพริกป่นอีกนิดนึงครับ
ต้นหอมมีด้วย
โอเคนะครับแค่นี้
เดี๋ยวต้นหอมมาเด็ดใส่
มันโอเคแล้วรสอื่นผมว่า
มักรสจัดก็
บอกแล้ว
ถ้ามีต้นหอมมันสิกับขิงมันสิ
บอก
แม่นครับ
ถึงกว่านี้กินกับขิงโจ๊กนี่ต้องมีขิง
แม่นครับ
จักหน่อยมันสิกินแล้วมันสิขึ้นดังแน่หน่อย
หอมส่งมาเลยแต่มันเข้ากันกับอันนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
ห
หมูเด้งครับ
มูเด้งครับแม่นอีหลี
หมูเด้งแล้วก็มีตับ
คันเราเบิ่งบ่เป็นมันสิเป็นลูกชิ้นครับแต่ว่าความหมายเป็นหมูเด้ง
หมูเด้งครับ
แซ่บมากกว่าเก่าอีก
ครับ
หมูเด้ง
ต้นหอม
เฮ็ดมาจากหมูจั่งใดครับหมูเด้งเฮ็ดหมูแบบใด
มาหั่นใส่
หมูเด้งนี่คือของ สั่งมาจากบริษัทเลยครับ
บ่ครับ
ไอ
มันหอมก็ใส่รสดีแล้วเรียบร้อยเลยปรุงรสอย่างนุ่มบักคักเลย
คือว่าเรียบร้อย เข้ามาแค่เฮ็ดให้สุก
ครับ
แค่นั้นเองครับ
เฮ็ดเองได้บ่ครับหมูเด้ง
หมูเด้งนี่เฮ็ดเองบ่ได้หรอกครับ
บ่ครับ
เพราะว่าหมูเด้งเนี่ยมันต้องบดแบบว่า
ได้ครับได้เลย โอ้ยขาดหอมว่ะ
ละเอียดเลย
เอาต้นหอมหอมมาหั่นแน่
นี่ครับตับ
นาย
สดๆ
ว่าผมเป็นเขานอนแล้ว
<laughs> เรียบร้อย
ตับ
โอ้
แล้ว
นี่
ยไม่ใช่ไปนี่
เป็นแผ่นเลย
แต่
มื้อเจอกันไหมเดี๋ยวผมไปซื้อกัน
ครับตับ
ยัง
เกียนมามื้อ
แซ่บมาก
ตอนแรกกูละ
ต้มเป็ดดิ
แม่น
กับโจ๊ก
ต้มเปียกนี่
เอา
แซ่บ
ตับ
บักกอกใส่
มากครับผม
กับไส้
เงา
ฮะ
สิมีไส้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ว่ามี
ใส่โจ๊กมีหมูเด้งมี
ถมบ่ล่ะ
นุ่มทุกอย่างเลย
ไส้ ครับ
มีอยู่
บ่หยาบบ่เหนียวครับผม
เอาข้าวเปียก
ข่าก็มีข่าลุงก็มาตะไคร้
ข้าวคน เอาไปจัดการแล้ว
แม่น
ก็สิไปนอนแล้วครับผมเนี่ย
ข้าตะไคร้
เอาข่ามาเผาไว้เนาะ
สุดยอดครับผมเดี๋ยวสดไปเรื่อยๆครับผม
ข้าวก็ว่าก่อนว่าเดี๋ยวลูกคนที่